ไอ้กูสีอยู่ข้างบน
ต้องแลนไหมหน้าบ้านต้องแลนไหม
บนบนสูงเลย
ใจเย็นใจเย็นมันพันกันไอ้เหี้ยใจเย็น
กูโดดเข้าไปดูให้อยู่
พี่โมโดดเข้าไปดูสิ
สิบเอฟซีอยู่
สายบนสายบนแมน
แต่จะเล่นดูเข้าเดี๋ยวไม่ได้ชนกับลูกเจี๊ยบถ้าลูกไงลูกเจี๊ยบเขาเข้ามึงเรื่องโซนโซนนึงอ่ะ
จะวัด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 
ไอ้โดเห็นเลือดว่าโด
เป็นแล้ว
เออดูกูเนี่ย
เออ
สาม
ไปกับแมนครับ
สองหนึ่งเข้าเข้าเข้าเดี๋ยวโอ้โหยังไงลูกเจี๊ยบเข้ามาว่ะ
ไอ้โดติดปะ
รอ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 
ไม่ไม่
ซ้ายมาซ้ายอยู่เราอ่ะ ค่าคิวเพย์บอยเนี่ยไอ้สัตว์เอา
ข้าข้าข้าพี่บอลซ้ายธงข้าพี่บอลซ้ายธงขึ้นมาบนซ้ายบนเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่นะธงก่อนอยู่นะธงก่อน
เดี๋ยวหน่อย
ดูเดี๋ยวโวกู
สองหนึ่งขึ้นมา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 ท้ายบนขึ้นมาเออขึ้นมาโอ้โหเจ็บเล่นเขาเจ็บไม่ได้สี่เพื่อน
จบเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเราหยุดเราหยุดหยุดหยุดที่เริ่มเลือดปล่อยไปเดี๋ยวมันโดนลูกจะปล่อยเขาชนกันไป
ให้มองมองมองเราช่วยเขามองต่อยได้เลือกต่อย
ต้องไม่ต้องวัดปล่อยเขาเล่นเขาเขาอยากเล่นปล่อยเขาเล่นไปอ่ะทีนี้ทีเราบ้างสองเข้า เข้า
สองหนึ่งไหนไป
ตาแกะง่วงบ้าง
ไหนไป
เออนั่นแหละเข้าเหยียบเหยียบ
โอ้ยแย่ต้นโอ้ยืนใกล้
ไหนเข้าตรงหลังเลยหมดแล้ว
มิวมิวไหลมิวไหลกูเลตาย
เออไม่ไป
เข้าตรงหลังเลยไหนเข้าตรงหลังเลยปล่อยข้างหน้า
มองมองมองได้มองมองได้มองมีมอง
จัดการปจัด
เสกขึ้นมาดิเสกขึ้นมาดิ
เยอะ
ไปไกลไป
คุมล่างเก็บไปคุมหน่อยมอง
แลนให้แล้วไหนไหนแลนแล้วแมน
ยกขวามาพี่ตายกขวามาพี่ตายกขวามาฟังหน่อยพี่ตายกขวามามอง
เสกขึ้นมาดิหน่อยทำไมกูเห็นเสก
เฮ้ยข้างหลังตามมาดิเหลือเยอะเลย
คงจำได้หมดแล้วเนี่ย
ฟังกูดิไม่ได้ยินกูอ่ะปิดไมค์หรือไงเนี่ย
ได้ยินได้ยินอยู่แต่ข้างหลังก็โดนอยู่ได้ยิน
ข้างหลังโดนเยอะเลย
มันเติมมาไงลูกเกียร์ได้ปิดได้ไงสัตว์ต่อยอยู่
เดี๋ยวถอยตามมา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 ตามบนที่เดิมจบไอ้บีไม่มีบ้านไอ้บีหน่อยบ้านจีไม่มีได้มาไหนดูหน่อย
นายนายกูอยู่นี่กูอยู่ตรงกลาง
เอตี้เราใครจะวะ
เก็บไหนเลยยังไงเออดูหน่อยดูหน่อย
ไอ้ดูไอ้ดูเคลียร์เคลียร์ในดงดิมองเคลียร์ในดงดิมองเคลียร์ในดงดิ
กลับม
กลับมากลับมา
เข้าใจลงลูกเกียร์มากเลยไม่ปิดน้ำมัน
เออ
โดนโดน damage กัน
ไหนเราชนดิไหนจะถอยอย่างเดียวดิไหนมึงตั้งโซนอยู่นี่นะเขามาต่อหน้าบ้านมึงแล้วอ่ะมึงจะถอยหลังไปไหนอ่ะ
ไอ้ต้องโซนขวาเราโบพี่ตายืนห่างไหนนะ
กูแลนให้อยู่ไอ้แม่อย่าแลนทับกูนะเสกใครอย่าแลนทับกูนะ
ไหนในกลุ่มไหนในกลุ่มไอ้เปียกไม่ต่อยกันมะเออไหนพอหน้าสามสองหนึ่งบวกขวาวิ่งไป
ไอ้นายบีไอ้นายบีซับ
เห็นนั้นไหมเห็นนั้นไหม
บีซับผมหน่อย
เออตา
เสกเราดิสหน่อยดิเสกเราดิสไหนมันหน่อยดิตัวหน้า
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยพี่ตาได้ล่างหน่อยแต่ตัวเติมตัวเติมตัวเติมล่างเห็นเปล่าไม่มีใครดักตัวเติมล่างเลยพี่ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวดักให้ดักให้
ไม่มีใครดักตัวเติมมองเก็บกลุ่มเดียว
ไหนหมดว่ะ
มองเก็บกลุ่มเดียวไปไวไปไวไม่หน่อยไม่หน่อยเออ
ไหนหมดเรื่อยๆต้องปิดหน้าบ้าน
เก็บกลุ่มบอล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 
มันเติมเราก็เติมพี่อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเกี่ยวเลยเก็บเสกหน่อยเสกบนหน้า
มองรถได้หลวงมองรถได้กลุ่มก่อน
บิวมากินข้างล่างมาบิว
ไอ้แมนกูแลกแรงให้แมนกูแลกแรงแล้วพี่ลงมาโชว์หน่อยดิเฮียกูแลกแรงแล้วข้างหน้า
เสกยืนโง่อยู่ตัวหนึ่งบ้านริมกำแพง
เก็บไปกูก่อน
ไอ้โดนไอ้วงกูโดนไอ้นายซับกูรัว
ซับกูอยู่แต่ไหนกู
โอ้ดูไหนมัน
เออมันไม่มีแรงตัวหน้าไหนมันไม่มีแรงลงเวทมา
มองเก็บไหนกูก่อนเออสวย
มึงนะกู
ลงเวทมาไม่มีแรงเนี่ยไม่มีแรงเนี่ยเฮ้ยกระเพาะไก่อย่าแรงเนี่ยกระเพาะไก่แรงผมสั่งแรงอยู่ข้างล่างข้างล่าง
อย่ามั่ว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 ใจเย็นเก็บกูก่อน
พี่ท็อปพี่ท็อปดูดูหน้าผมหน่อยท็อปกับพี่ท็อปกับเอก
พี่สายยกขวามาพี่สายยกขวามาไล่เว้ยเว้ยไล่หน่อยพี่สายยกขวาเว้ยไล่ฟังหน่อยพี่สายยกขวามาเว้ยไล่พี่สายฟังหน่อยดิ
มึงหยุดเวทมึงเดินมาก่อนสิเออ
ขวามายกขวา
พี่ท็อปขยับมาพี่ขยับตามโซนหลังมาเรื่อยขยับเบาๆอย่าอย่ายืนหลังมากเกินไปดูหลังไว้มองหลังไว้ขอบคุณครับพี่
หลังเขาเยอะนะ
เออไม่เป็นไรหลังเขาอยู่อยู่หลังเขาอยู่กูดิ้นให้อยู่พี่ท็อปลงไว้ไม่มีแรงนะไม่มีแรงขอเขียวหน่อยขอเขียวหน่อยเขียวไหนข้างหลังหน่อย
ต่อยไหนพี่สายมองขวาล่างพี่สายมองขวาล่างไว้ไว้พี่สายมองขวาล่างไหนขวาบนไว้
เพื่อนมีแรงจะเดิน
เอ็นแรงอยู่
ไอ้แม่กูคุมหลังให้อยู่นะข้างหน้ามึงดูนะ
เออ
ไอ้โดคุมหลังกูโด
ขวาขึ้นมายกขวามาเว้ยหลังไม่หลังหลังมาหลังมาถอย
ตอมตอมตอมหันขึ้นไปข้างบนน่ะฮันเห็นไหม
ปั๊มเลย
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่เพื่อน
เก็บกลุ่มเก็บกลุ่มเก็บกลุ่มเติมมา
ฮันฮันแอโร่ฟรีข้างบนน่ะ
ไอ้โลกปีบนซ้าย
ตอมขึ้น
ลงไว้ลงไว้ลงไว้พี่ลงไว้มันไม่มีแรงลงไว้ลงไว้
หลังเข้า
หลังเข้า
เออใจเย็นไม่อยู่ใจเย็นลงไว้ลงไว้ลงเวทมา
ขุดด้วย
ข้างหลังไม่มีแรงเลยขอเวทหนักๆดีที่เราอะขอเวทหนักๆเอาให้มันจมนี่เนี่ย
ลงมาเห็นไหมต้นลงมา
มันเติมมาไม่มีแรงสักตัวเนี่ย
ตัวเติมซ้ายล่างตัวเติมซ้ายล่างเออ
โอ้โหกูโดนเหี้ยเนี่ย
จะหมดแล้วแมนบีบมาบีบขึ้นมากระทืบไปสาบีบขึ้นมาล้วงแค่บอกเราต่อยไม่ตายตัวหนึ่งไอสัตว์เมื่อกี้เต็มตากูเลย
มึงตอมขึ้นไปไอ้มิวตอมขึ้นไปหาตั้ง
ของของ
ตอมชิงของตัวหน่อยเออสวยพี่ตาตำหลังด้วยป๋าตำหลังขวาด้วยอย่าลืม
พี่ท็อปเปลี่ยนไปดูหลังขวาพี่ท็อปเปลี่ยนไปดูหลังขวาพี่พี่ท็อปเปลี่ยนไปดูหลังทางทางที่ไปชั้นสองพี่พี่โยกมาแมนโยกมาจะเหยียบแล้วโยกมาร
อก่อนนึงเอ๊ะฝั่งแล้วขวาบนหน้าขึ้นมาสามสองหนึ่งไปขวาบนขึ้นไปขึ้นไปแล้วแล้วขึ้นไปเออขึ้นไปขวาขึ้นไปหลังขึ้นไปหลังขึ้นไปหลังไปหลังพี่ตามองขึ้นมา
ไหนที่อยู่ตรงธงอ่ะไหนที่อยู่ตรงธงเราถอยมาก่อนอย่าเพิ่งชนนะที่อยู่ตรงธงถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เดี๋ยวมาเคลียร์หมดไปไหมเห็นไหมหมด
พี่ท็อป
หลังมาเยอะ
มันเคลียร์ไม่หมดไอ้แมนมันกดธงเข้ามา
มึงมึงต้องดันออกมาทางหน้าวะเพื่อน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเวทไปเวทไปอยู่อยู่อยู่ที่เราขึ้นขวาบนนะเราที่
เขาตีเลย
เดี๋ยวดันออกเดี๋ยวดันออกเดี๋ยวดันออกนะ
ให้มันเข้าไปตีหินเลยไอ้
ตีเลยตีหินเลยนะ
เข้ามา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 
เอดีมาคิวแล้วเร็ว
เราดังมาดังมาดังมาไว้
แม่ปิดประตูตีแมวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ลงไปหลังดักไว้เรื่อยลงไปหลังดักไว้เรื่อยทำอะไรไม่ได้ลงไปหลังดักไว้เรื่อยเออ
หน้าบ้านรถปิดเข้าไม่ได้แล้ว
รู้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 คนที่อยู่ช่วยกันคนที่อยู่ช่วยกันเล่น
หลังจะมาหลังจะมา
ลงไปหลังดักไว้
เข้าเข้าเข้า
แดนเขียวไว้เรื่อยแดนเขียวไว้เรื่อยตามเขียวไว้ช็อตหนึ่งแล้วมึงเดินมาเออเขียวไว้ช็อตหนึ่งมึงเดินมาเออสวย
ไหลตีหินไอ้สัตว์ไปวิ่งไปวิ่งตีหินวิ่งตีหินไม่ไหว
อย่าไหลมั่วมันกดธงมันรวมหินต่อยไหลมั่ว
เดินมาเดินมาเดี๋ยวตายพี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปสามไปไวลงไปสามไปไว
ไปด้วยกันไม่ได้ไหล
เข้าเข้าเร็วเข้าเร็วกูแรง
เข้าไปสามไปไว
เข้ามาเข้ามาไอ้ดู
พีพีปล่อยมันปล่อยมันทำอะไรเราไม่ได้ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันทำอะไรเราไม่ได้พีน่ะมันฆ่าไม่ได้
นะสามเดินซ้ายลงได้หินไม่ไหวไม่ดักตัวเติมทางหินด้วย
หินไม่กัน
ตี
ต่อยบานแล้วต่อยบานในห้องหิน
ท็อปลงไว้สวยท็อปลงไว้
เร็วกดลงไปไวเดี๋ยวมันกดลงไปไวลงไปไวหินไม่ไหว
มีหินมีกูใครบอก
ท็อปลงไว้ท็อปวิ่งไปแล้วลงไว้
กระเทียม
ข้างหลังตามมาเยอะไอ้แมน
ไม่เยอะ
เออ
ไอ้หินไม่น่าจะมีเยอะ
ลงไปหินไม่ไหว
ตีเลยนะ
ตีเลยตีเลยสับเลย
เดินไปเที่ยว
ผ่านเดินหน่อยผ่านเดินหน่อยไปไวหน่อยผ่านเดินไวหน่อย
เนี่ยไล่ต่อยไปเลย
ต่อยอยู่ต่อยอยู่แต่
มารอเข้าแล้วแมน
เออผ่านทำไมไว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 ไปหลังหน่อยเดินเข้ามาดิมึงเดินเข้ามาในหินดิวะมึงฟังกูดิ
รีบตีนะมันดันหลัง
ตีในหินเลยมึงก็ตีในหินมึงชนไม่ได้
ตีให้ตีแบบ
ตีหินตีจะมองย้อนเกียร์ไหนมองเกียร์ไหนหน่อยเออสวย
อะไรสวย
ตายนะ
มันตีกันอยู่
โอเคตีตีตีไหนพร้อมนะสามสองหนึ่งไปขึ้นบนสะพานขึ้นไปโบไปเออสวยเดี๋ยวพี่ถ่ายจะชิดพี่ถ่ายชิดไหนพี่ถ่ายจะชิดไหนพี่ถ่ายชิดไหนฟังหน่อยพี่ถ่ายชิดไหนเออสวยพี่เล่นมาเออมองได้มองได้จังหวะนี้มองหน่อย
User disconnected from your channel.
ไหนนะขึ้นไปอีกไหนนะขึ้นไปอีกไหนนะขึ้นไปอีกได้เปล่ามองรถที่กูบอดเออไหนนะขึ้นไปอีกไหนนะขึ้นไปอีกไหนนะมาพี่ถ่ายนะมาพี่ถ่ายนะขึ้นมาพี่ถ่ายนะขึ้นมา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 เก็บไหนที่กูบอดเออ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
มาขวาบอลพี่ถ่ายมองขึ้นมาขวาบอลได้พี่ถ่ายมองขึ้นมาขวาบอลได้ไหม
ไหนคำสายหน่อย
ไหนคำซ้ายคำซ้ายมองคำซ้ายไหมเก็บในกลุ่มหน่อยน้องในกลุ่ม
ไม่ต้องขึ้นข้างล่างก็ได้
ยกซ้ายยกซ้ายมายกซ้ายมาพี่ตามองยกซ้ายมาไอ้ยกซ้ายมากดกูด้วยเดี๋ยวได้
สวยสวยสวยเข้ามาเข้ามา
กูดูกูดูหลังด้วย
แลนแล้วแลนแล้ว
หลังพี่ตามองเดินซ้ายมาตามองเดินซ้ายอีก
มาได้ดีหน่อยดิปั๊บ
เดินซ้ายอีก
กดลงไปแล้วนะบางส่วน
หยุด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 นี่หยุดนี่หยุดนี่แมนหยุดนี่แมนหยุดนี่
รอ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 
แลนรับแล้วแลนรับแล้วกลับมากลับมา
กลับมาเดินมาซ้ายล่างไป
นี่หยุดนี่
ข้างหลังพี่ตามมาเดินหน่อยเออรอแจกนี้หน่อย
เติมไม่ได้คุณเป็นหน้าบ้าน
เออรู้แล้วแล้วพอนะฟังนะฟังกูนะเดี๋ยวรอนะ
ระวังระวังอย่าเดินไปมันมันมีมองมุดอยู่
รอ รอรอรอใจเย็นใจเย็นกดขุดด้วยกดขุดด้วยนะฟังกูนะเดี๋ยววิตาขึ้นชิดซ้ายบนให้ไวด้วยแล้วไหนเดินชนให้ไวนะสามสอง
เหมือนอะไรกันวะ
หนึ่ง
แดนอยู่ไหนวะ
ไปไปไปไม่ชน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 ไอ้แย่ไอ้แย่ไอ้
แลนแล้วแลนแล้วใจเย็น
มองกันมามองต่อได้ต่อยมองต่อได้ต่อยมองต่อได้ต่อยล้วงได้ล้วง
ไม่มีตัว
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้ว
ไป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 
ไหนเดินไปเลยครับไหนเดินผ่านแล้วมึงล้วงไหนเดินผ่านตรงหลังแล้วมึงล้วงโดนโดนล้วงเออมองมองวิ่งเลย
มองมอง
มองเลยมองเข้ามาเลยแล้ว
มาพี่ตามองมอง
ไล่เข้าไปเลยไล่เข้าไปไล่เข้าไปเลย
เออพี่ตามองเดินถอยมาไว้
ไล่เข้าไปไล่เข้าไปครับ
กูไล่หมดแล้วนะ
เออเก็บกูไปไปไว้ข้างหลังมาเข้าต่อมาเข้าต่อมา
เอดีมาหน้าบ้านกูเข้าแล้วนะกูเข้า
เข้าต่อมาเข้าต่อมาเข้าต่อ
เขาไม่ทำเราเขาไม่ทำเราปล่อยเขาพูดบอกไม้เขาไม่ทำเราปล่อยเขา
เอดีตามหลังไปนะเอดีตามหลังไปนะ
ฟังตรงตรงตรงถอยมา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 อย่าไป
แอบแอบมานี่แอบแอบ
แอบ
สามมันมีโลกีกูกำลังจะต่อยโลกี
บ้านมาเออถอยมาถอยมา
มันมันมันกดตรงไอ้สัตว์นั่น
ถอยมาเรากีซ้ายซ้ายมานะกูวิ่งขวาวิ่งขวา
เอดีกูกูอยู่ตอนนี้ตรง
วิ่งขวาสุดวิ่งขวาสุดตังมาวิ่งขวาสุดตังมารอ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 
ชนดอกไม้มันชนดอกไม้
โอเคงั้นวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายซ้ายล่างกลางเข้าหลังเข้ามาล่างเข้ามาล่างขวาล่างขวาล่างขวาล่างเห็นไหมสามสอง
โคนไอ้สัตว์
หนึ่งออกออกนิ่งออกนิ่งไม่ต้องเดินนะออกแล้วนิ่งไม่ต้องเดินต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินตามเดินมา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 ไวเดินมาเดินมาไล่เลยไล่เลย
โอ้ยเพื่อนแข็งเยอะไหมมันใจเย็นโอ้ยปัดหน่อยปัดเพื่อนก่อน
ไปยืนกลางสะพานได้ไปยืนสะพานได้ไปยืนสะพานได้
ไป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 
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยจะหมดแล้ว
เอาไปไปวิสานวิสานมองไปขวามาเลย
ของไอ้ดีมีหมดแล้ว
ไหนเลยขวาเลยไหนเลยขวาเลยเพื่อนมาคุณเอาดีเน้นดีเน้นดี
ชนชนไม่ชนเองตาตาใจเย็นชนพี่ใจเย็นเดี๋ยวผม
โบไปเลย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 เอดีไอเอดีที่อะไรโบ
แต่แหละรู้แต่ชนพี่เพิ่งเดินเข้ามาก่อนเดี๋ยวค่อยเดินเออเข้าขวามุมสุดก่อนแลนแล้วขวามุมสุด
มองแกไป
ขอซับหน่อยขอซับหน่อยกูไม่ซับเลยพี่ด้วยโอเคบีบลงไปสะพานบีบลงไปสะพาน
ไอบีกูนะไอบีกูดี
แลนให้อยู่แลนให้อยู่
วิ่งขึ้นมาบน
วิ่งวิ่งไปไหนวะ
หยุดหยุดหยุดอย่าเลยธงนะไหนอย่าเลยแค่ธงนะแค่ธง
แต่ละมาบนได้ช้าๆแต่ละมา
ก่อน
เสกเสกเสกในกลุ่มเออ
แต่ละมาบนได้ช้าๆฟังกูนะ
โอ้แล้ว
พี่ตามมองมา
หน่อยนิดหน่อย
แต่มองมาเก็บกลุ่ม
คือซ้ายมีซ้ายมีเอดีขวามีคิง
ไอ้ล้อตัวนึงอะไรปล่อยหมดแล้ว
โอ้ยอยู่ตรงธงอยู่แป๊บนึงใจเย็น
รออย่าแหลมอย่าแหลม
แลหน่อยแลหน่อยขึ้นไหนขึ้นมาอีกไหนขึ้นมาอีก
อะไรแล้วแล้ว
แลหลังแลหลังแลแลหน้าเอแลหน้าแลแลทีไม่ติด
ยังยังยังไม่มี
ดูหลังด้วยมาป่ะมันตามให้เพื่อนด้วยดูหลังด้วยตามมาหรือเปล่าบอกก่อนนะ
ไม่มี
เอาไงก็สักทาง
พอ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 
อุ้มอุ้มอุ้มแตกไปซ่อมไปซ่อมก่อนหลังเย็ดอยู่หลังใครไปจะแตกไปซ่อมจับเย็ดก่อน
ไหนไปไหนไปไหนละไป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 แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แป๊บนึงนะตัวแนโลจากหน้าวะ
แล้วแล้วโบแล้วโบแล้ว
แล้ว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 
รีบมาแม่รีบมา
อยู่อยู่
โอ้ยแตกที่หาย
ไหนไหนพี่โบไปล่างก่อนเราวิ่งโบขวานะเดี๋ยวโบขวานะพี่ตามมองมาตั้งบนขวาบนพี่ตามมองมาตั้งบนขวาบน
แมนแมนแมน
เออใจเย็น
นายครับเอบีคุณหน่อย
เดินไปไหนแม่
มันแหลกแหลกแหลก
แล้วแล้วแล้วไหนเราหมดแล้วพอนายยกขวาไหนกับขวาไหนออกขวาคนนี้มันอยู่ขวาไหนออกขวาครับผมไหนอยู่ออกขวา
มึงมายืนขวาบนดีได้มายืนขวาบนดีทางขวาบนดีบ้างโอเคฟังพี่ตามมองไปล่างพี่ตามล่างไปล่างสุดไปล่างสุดพี่ตามมองไปล่างสุดโยกมา
เออขวาบนคุ้นเข้าแล้ว
ไปขวาบนนะ
โยกมาไปล่างสุดไปไปโยกมาไปล่างสุดพี่ตามมองไปล่างสุดแล้วมองเกียร์กูไม่ได้
ตัดมาดิมา
โอเคพอโอเคพอคุณไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับดงไหนกลับดงกลางธงไหนเข้ากลางธง
ตามเข้าหน้าบ้าน
บนมาบนมาพี่บนมาเก็บไว้
ตีไปตีตีเบตัวนะวะตีเบตัวนะวะตีซินโบโบโบตรงธงนี้
นี่ต้องเคลียร์ให้เสร็จ
เกียร์หน่อย
เคลียร์อยู่ดิเล่
พี่ตามมองไปล่างเพื่อนฟังหน่อยแล้วมองเกียร์ให้กูไม่หน่อย
โอ้มันอยู่ข้างบนกันเต็มเลยแม่
ไหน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 ขอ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 ตีตีซินโบขวาบนไหนตีซินโบขวาบนหน่อยขวาบนเห็นป่ะซาตานเออแกหมดตีเบตัวนะวะไป
แม่รถหน้าหลังซ้ายขวา
พี่ตามมองพี่ตามมองเออ
สนุกสนานไว้วันนี้
ฟังกูนะฟังนะ
เอาเล่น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 
แม่ต้องต้องซ้ายล่างแล้วไม่ได้แล้วหลังจะโดนแล้วซ้ายล่างแล้วซ้ายล่างไปสะพานไม่ได้แล้วรีบรีบทำ
เออรู้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปขวาบนไอ้สายล่าง
สายล่างต้องสายล่าง
สายล่างลงมาสายล่าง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 ลงมา
ข้างบนลงมาซ้ายล่าง
เนี่ยเนี่ยเราคุมแล้วซ้ายล่างคุมแล้วคุมแล้ว
มองเกียร์กู
ไปล่างเป็นกลุ่มให้มาก่อน
แล้วซ้ายล่างยึดแล้ว
เออเกียร์
นายนายนายเอบี
ต่ออยู่ต่ออยู่เลยสองตัวต่อหน่อย
เออแล้วแล้วฟังกูฟังกู
ไอแมนจะยืนตัวก่อน
ไหนไหนสามตัวสามตัวสามตัว
กูดาวอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แม่ปิดบ้านโอเค
เออคุณคุณแล้วคุณแล้ว
ลงเวทมาหน้าวับแมนลงเวทมาหน้าวับสตางค์เข้าลงเวทมาหน้าวับ
แม่ผมหน่อยเอาสวยตัวนั้นสวยหมด
แมนเราขอเขียวหน้าวับคนนึงแมนเราขอเขียวหน้าวับคนนึง
แต่ผมแต่สามตัวเลยครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปครับพี่ท็อปลงเวททงไอเอคนนึงพี่
ไหนบอล
ใครใครใครแตกบีวิงไปซ่อมก่อนก็ได้นะมาหน้าวัดหน้าบ้านเนี่ย
พี่ท็อปเวททงไว้ดักธงไว้เอคนนึงเออพี่ท็อปดักเวททงไว้เออดักธงไว้ผมหน่อยเออ
กูน่าจะดักมาฝั่งนี้ได้
สตาร์น่ะลงมันจะเข้าสตาร์จะเข้าไอแมน
น้ำมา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 หน่อยน้ำมาหน่อย
ขอขอตีเบสตีเบสมารอชนธงตีตีตีสี่บนนะวับตีเบสมารอชนธงสตาร์มันจะเข้ามันไม่มีไหนชน
เย็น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 มานะไหนไหนขึ้นบนธงกลางนะไอ้ที่ที่ที่ใครบอกฝั่งนะสามสองหนึ่งหัวธงไว้ไปพี่ไปบนธงพี่ไปบนธงพี่ไปบนธงพี่ไปพี่ไปบนธงไหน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 ที่บนธงไปไหนเออไปหน่อยแล้วมองเกียร์ขวามองเกียร์กลุ่มด้วยไว้ไปพี่บนธงเออบนธงไว้บอให้ไล่บอไล่เฉยบอไล่เฉยให้มันกลับไปเฉยเราคุมขวาไว้คุมขวาไว้เราคุมขวาไว้ตอน
หน้าบ้านเราโดนแล้วนะไหนไหนหมดแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่หมด
อ่านเว้ยไปหน้าวาไปดิตาตา
เออเว้ยไปหน้าวานะ
เออไปไปนะวะเออไปไปหน่อยเก็บกลุ่มหน่อยมองเก็บกลุ่มหน่อย
เว้ยรัวๆไปเลยมันไม่มีอะไร
ปั่นแล้วก็
ปล่อยให้มันโบอยู่ได้อีกดอก
เออ
ตรงแรงหน้าวาง
เอารถแรงหน้าวางหน่อย
แล้วนึงจะได้แหลกว่ะ
ไม่แหลกไม่แหลกกูเล่นไม่แหลกเลย
กูแหลกไอ้เนี่ย
เอากูหมื่นเดียวไอ้สัส
เจ็บไหมกู
มารถแรง
โอเคแล้ว
เอพีเครถแรง
เป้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 มากูนอนเป้มาหน่อย
กูแหลกว่ะ
เออเป้
หน่อยมาหน่อยมาหน่อยใครแหลกใครแหลกเข้ามาใหม่รีรีวาร์ปออกออกวาร์ปเข้าใหม่
มองมองในกลุ่มต่อยหน่อยดิ มองหรือโลกแม่งน้ำเบสอยู่อะโลก
ไม่ต้องมองไม่ต้องล้วงไม่ต้องออกไปล้วง
ไอ้ต้นไม่ปั๊มเลยพูดคะ
ล้วงได้เนี่ยมองเราล้วงได้เลยนะธงไม่มีแรงมันไม่มีแรงผมมาต่อยเลยล้วงได้ต่อยเลย
ไม่ปั๊ม
ต่อยแล้วในกลุ่มอะ
เอ้ยปั๊มไม่ขึ้น
เออไม่ปั๊ม
โดนขอมอเลย
กูไหนกูลงนะกูลงนะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอดีจะเข้าขวา
ไหนไหนไหน
แมนไม่ขึ้นไม่ขึ้นแมนไม่ขึ้นสตาร์ลงไม่ได้กูช่วยอยู่ไม่ขึ้นขึ้นไปมันจะโดนเอดีโถมเข้าโดน
มันโถมเราแล้วสตาร์รีบต่อย
เปลี่ยนเป็นเล่นหน้าวับไม่รู้เลยแกอย่างงี้มันเดินเข้าหน้าวับสบายมากเลยพี่สัตว์
กูแหลกไอ้เหี้ยไม่แหลก
ไม่แหลก
หมดว่ะมาไหนขึ้นมาไหนขึ้นมาแมนกูตัดแรง
มากเล่นอย่างนี้ไม่ได้มานี่จัดการไม่จัดการไม่
ไปซะ
เว้ยไม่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 
จัดการไม่สัตว์
กลับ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 แมนวิ่งมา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 เติม
ไม่คือเราน้อยเกินไปเว้ย
เป๊ะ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 
แล้ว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 
นะบอกเขาด้วยเร็วๆ
โอ้โห
แม่ไม่ไหวเนี่ย
ไอ้ที่งานโดนบ่อย
โอ้โหเจ๊แม่ไม่โดนได้ไงไอ้เหี้ย
ไม่ไหวหรอกพูดตรง
กูโดนดุดมาแล้ว
เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่
มาตอนนั้น
กูต้องเดินฉีก
ฟัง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 กูมองจังหวะแล้วแล้วมึง
กูโดนมาแล้ว
บอกพาเราโดดโดดไปหินนะเอ๊ะถ้าแรงแล้วบอกพาโดดไปหินนะอย่างเดียวจบมองโดดไปหินอย่างเดียวนะเออไหนฟังกูจังหวะจังหวะแลแล้วมึงมึงวิ่งเข้าไปโบไอตัวหน้ามันได้ป่าวะไอที่มึงเห็นไหนโบเยอะๆบ้างเห็นป่ะเห็นป่ะ
วิ่งวิ่งไปวูบ
เออวิ่งวูบเลยเหรอ
วิ่งไม่ได้เลย
แล้วโบโบแดงสวน
โบแดงโบแดง
เออโบแดงสวนนะโอเคนะเอาไปเราบ้านเราบ้าน
แลแล้ว
เลยไม่ถูกเลยมึงโบเลยแมนโบตรงนั้นเลย
เออเออเออ
เพราะมันไม่ได้ปั๊มหรอกคนโบมันไม่รู้เรื่องหรอก
จังหวะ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 สามสองหนึ่งเข้า
แลนแล้วแลนแล้วเขาแลนแล้วแนน
เข้าเข้าเข้าไหนโบไหนโบไอ้ยังไม่แลนเลยเว้ย
เป็นเป็นไหม
ไม่ติดตายจะต้องโดนดินโคตรไวอ่ะ
ไม่ติดนะ
ไม่ติดนะไม่แลนเบิร์นบอกแล้วอย่าไปไม่น่าเชื่อเลยเอาเอาเราเองอ่ะจบไม่ต้องฟังเขาว่าอะไร
อย่าเพิ่งโป๊ะผมอยู่ในห้องหิน
โดนอีตูนล็อกแล้ว
แม่งทีเดียวปุ๊บ
ล็อกเหี้ยอะไรตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวได้
เออแมนแมนแมนเอากะเพราไก่กับเอาเอาอีโบโบเข้าไปด้วย
โบไหน
ก็เอาเสกเข้าไปหมดเลย
พร้อมแลนนะ
เข้าไปหมดทุกคนนะเสกอะไม่ได้บัง
เตะเข้าไปหมดนะไอ้นั่นเข้าหมดนะเอาหมดนะเอาหมดนะเดี๋ยวพร้อมมันคุณจัด
เอาแล้วเอาดู
มันดูจัด
มันก็เปลี่ยนหมวกเรื่อยๆแม่ไอ้
มันเห็นอยู่แล้วมันเป็นตัวใหญ่เปล่ามันดูเห็นบอกอ่ะ
จำหน้ามึงได้จำหน้ามึงได้ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยเดี๋ยวเข้าวัดเฉยแต่แล้ว ไปที่ไปที่ไปแก้มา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 จังหวะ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 สาม
ชอบผมซ้ำไปโยนคน
สองหนึ่งเข้าแบกต้นไม่เข้าอ่ะไอ้ห่า
โทษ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 
ไม่ติด
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เอ้ยมันเดินช้าตลอดเลยว่ะ
โทษโทษ
ไม่มันเช้ามันเช้ามันเกือบวีนึงอ่ะต้องฟังแม่นะเข้าเข้าเลย
ไม่มึงไอ้ต้องเข้าหลังไอ้โดอ่ะแค่นั้นแหละ
นั่นแหละกูกดตามหลังมันตลอด
เออมามามา
ขอที่ขอที่จะแม่ช้าหน่อยเว้ยจังหวะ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 สามสองหนึ่งเข้า ติดป้าไหมต้น
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ติดไป
ไม่ติดไม่ติดเลยวะ
ไม่ติดว่ะ
แต่ตอนซ้อมผมติดร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยหมูสิงสนามซ้อมไม่ติดเลยวะ
ไม่ไม่ไม่
มันต่อยกูว่าวไปสองรอบแล้วห้องหินนะ
เกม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 หน่อย
ท้ายอยู่ในหินเหรอ
เออมองมองมันอยู่สามตัว
ที่คุกกิ้งเลยเหรอ
กูมุดหลบได้สองรอบแล้ว
เอ็มซ้ายนะกูขวานะสามสองหนึ่งเข้า
เข้าก่อน
ติดปะ
เป๊ะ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 
แล้ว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 
ตายตาย
โบไหนหน่อยดิโบไหนหน่อยดิ
โบไม่ได้บ้ามันเดินไปพูดไปเลยอ่ะ
ตัวสเปลว่ะ
มันเอาตรงว่าไม่ไหวหรอกไอ้สัส
ถ้ามันไม่เผลอไม่ต้องมา
มันคือมึงไม่ต้องไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยขยับก็หายเลยไม่ต้องปั๊มเพื่อนเลย
มันก็เหมือนเราอ่ะ
อ๋อแม่นก็เล่นก่อนถ้ามันก็เอาคนหนึ่งอะดูไว้ดิถ้ามันออกไปน้อยปุ๊บก็กลับมาอย่างเงี้ยกวนตีน
ไหนเยอะเยี่ยมดูไหนดีดี
ก็เลยเว้ยอัพอยากได้
บิงมาบิงมาบิงมาไม่ต้องมาหาเงินเลยหาเงินแต่
ตีเขาขออีกรอบนึงอ่ะเดินขึ้นบนถ้าแม่ก็ก็อีกรอบนึงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมา
ที่ไหนขึ้นบนตลอดนะ
เออเดินขึ้นบน
ปักไม่ได้พยายามปักไม่ได้ตกแค่นั้นแหละเนี่ย
บนบนขวาที่มันกิวเวอร์คลี่อยู่ใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ตรงนั้นอ่ะ
เอ็มไปทางนั้นแต่กูไปอีกทางนึงจบไปทาง